สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับชาวราศีมีนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนาะ อืม เปิดมาเจอ The Emperor แหละอืม The Emperor มาถึงคนที่อายุมากพ่อแม่นะคะ บอส นะคะ ใครก็ตามนะคะที่อายุเยอะกว่าเรานะ คนที่มี power นะคะ นอกจากนี้หมายถึงกฎหมายหมายถึงรัฐบาลหมายถึงอะไรก็ได้นะ เอาเป็นว่าใครก็ตามที่เขามี power เหนือกว่าเราอะ นั่นแหละ เขาจะเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตเราค่อนข้างที่จะเยอะนะ ไปเก้าถ้วยมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ใดๆก็ตามนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ เวลาที่เราไปเจรจาหรือคุยอะไรกับใครที่คนอื่นที่เขามี power หรือเราต้องดีลกับคนที่เขามี power มากกว่ามากกว่าเราเนี่ยนะ มันอาจจะมีเรื่องนอกมีในมีเรื่องอะไรความต้องการที่หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือการ corruption อันนี้ก็ระวังเอาไว้ อย่างเช่นเอาง่ายๆ ถ้าเป็นคนทั่วๆไปนะ มันไม่เวลาพูดถึง corruption มันแลดูไกลตัวใช่ไหม ถ้าทั่วไปก็เพียงแบบใบส่งใบสั่งใต้โต๊ะอะไรเงี้ย <laughs> ยัด ยัดเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้เรามาระวังเวลาที่เราไปติดสินบนใครอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราก็ได้นะ อืม ยื่นใต้โต๊ะไง <laughs> นั่นแหละนะ เรามาระวังแล้วมันจะไม่ได้นะคะ บางทีอาจจะมีประเภทแบบเขาอาจจะไปประเภทแบบติดสินบนอะไรใครแล้วแบบโดนจับได้อะไรเงี้ย อ่า นี่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในการดีลหรือการเจรจา ใดๆก็ตามทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ทำให้มันถูกกฎทุกระเบียบดีกว่านะคะ อ่า สิ่งที่สำคัญเวลาเก้าถ้วยเข้ามาเป็นปัญหาแปลว่าอะไร แปลว่าความโลภมากได้ด้วยนะ โลภ <laughs> เวลาทำธุรกิจอะไรที่แบบเนี่ยนะเลี่ยงภาษีอย่างเงี้ย เออ อะไร <laughs> ใช่ไหม มีนาแล้วนี่ใช่ไหม เออ เนี่ย เรื่องผสมภาษีนะ ระมัดระวังนะฮะ เอาเป็นว่าในช่วงนี้ทำให้มันถูกต้องตามกฎตามระเบียบ ไม่อย่างนั้นซวย เออ เอานี่ค่ะ ซวยแน่นอนนะ อาจจะถูกดำเนินคดีอย่างนี้ก็ได้นะ มี Queen of Swords มาด้วย Queen of Swords จริงๆมันหมายถึงเอกสารสัญญาได้ด้วยนะคะ อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายนะคะ ที่สามารถดำเนินคดีได้นะคะ อันนี้ระมัดระวังเรื่องการลงทุนอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งสำคัญแล้วก็สำหรับใครที่ยังยังมองในเรื่องการลงทุนอยู่ในช่วงนี้ เนื่องจากว่าเรื่องรัฐบาลเนาะ ช่วงนี้ <laughs> นะ ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ถึง อาจจะทำให้อ่ะบางคนอาจจะไปถึงกับผิดหวังกับรัฐบาลชุดนี้ก็ได้ด้วยบางคนนะ อันเนี้ยตีความได้รู้สึกผิดหวังนะ การลงทุนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็จะมีการชะลอชะลอตัวอะไรประมาณนั้น แต่เดี๋ยวทุกอย่างจะจะผ่านไปด้วยดีก็ได้ไพ่แปด แปดไม้เท้ามาด้วย เพราะเดี๋ยวมันจะมีข่าวดีๆเข้ามานะ เพราะฉะนั้นเรื่องการลงทุนเนี่ยก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมันก็ดีเองอ่า ค่อยๆแบบบางทีมันยังหมายตัวสิบดาบยังถึงการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราอาจจะต้องลองทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ อาจจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ก่อนที่ตัดสินใจในการที่ลงทุนทำอะไรบางอย่าง นะคะ ตัวนี้มันหมายถึงอะไรก็ตามที่มันเป็น passive ที่แบบ อ่ะถ้าพูดเหมือน passive มันคำอ่ะเออมันอาจจะต้อง take time ใช้เวลานานๆนานๆอะไรลงทุนไปแล้วอีนี้แบบเก็บดอกออกผลอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆค่อยๆได้เงินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับบางคนแก่แล้วเงี้ยบางทีก็ต้องหาแบบประเภทแบบการลงทุนที่ระยะยาวอ่ะที่มันมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยผลตอบแทนไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางท่านเนาะอายุเยอะเนี่ย อันนี้ก็ด้วยนะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกลัวตายนี่ยังเห็นการตายได้ด้วยนะสิบดาบเนี่ยนะ ชีวิตจะหาไม่นะซึ่งเกิดแก่เจ็บตายเรื่องปกตินั่นเนี่ยเห็นไหม เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์คนเราที่ต้องเจอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบางท่านก็อาจจะเริ่มมองอนาคตมีการวางแผนเนี่ยวางแผนทางด้านการเงินบางคนก็ตายไปก็ไม่อยากให้เป็นภาระลูกหลานนึกออกไหมในช่วงนี้นะอายุเยอะแล้วเนี่ยไม่อยากให้ลูกหลานต้องลำบากนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการซื้อประกันประกันอะไรก็ตามซื้อกองทุนกองทุนอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะเรื่องการการงานการเงินในช่วงนี้นะเรื่องการเงินดีกว่านะคือจะเห็นได้ว่าชาวราศีมีนเนี่ยมีการมองในเรื่องอนาคตมองไปเผื่อลูกเผื่อหลานแล้วนะคะมีการพินิจพิจารณาในช่วงนี้นะคะการตัดสินใจแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะสำหรับ judgment เนี่ยนะคะสำหรับตัวเราเนาะเนี่ยตายไปแล้วลูกหลานจะอยู่ไงตายแล้วลูกหลานต้องมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ <laughs> เน้นย้ำเหลือเกินสิบเหรียญสิบเหรียญมันไม่ขึ้นไงเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นการลงทุนซะมากกว่าอาจจะเป็นการซื้อกองทุนนะคะในช่วงนี้นะคะ หรือเป็นการลงทุนที่ค่อยๆค่อยๆเก็บอะคือไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ค่อนข้างที่จะช้านะคะแปลว่าอะไรแปลว่าเรามองในอนาคตไม่ได้แปลว่าคุณจะตายเร็วๆนี้ไม่ใช่นะคะแต่หมายถึงว่าเราเริ่มวางแผนแล้วเท่านั้นเองนะคะสำหรับคนที่อายุเยอะบางคนอายุเยอะเนี่ยไพ่นี้เป็นตัวที่บอกอายุเยอะแล้วนะต้องเริ่มวางแผนแล้วค่อยๆเก็บเก็บไปเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องเก็บเยอะนะคะเก็บทีละเล็กทีละน้อยได้นะสำหรับเรื่องหน้าที่ของการงานในช่วงนี้เนี่ยบอสคนที่เป็นตรงนี้นะอย่างที่บอกแล้วคนที่มีอิทธิพลหรือมี power มากกว่าเราคนนี้ก็อาจจะแบบค่อนข้างนี่มาจู้จี้จุกจิกเราพอสมควรนะคะอันนี้หมายถึงการนินทาได้ด้วยนะเพราะนั้นตัวเองนะอาจจะเป็นขี้นินทาก็ได้นะ เวลาที่บอสอาจจะแบบมาสั่งสั่งสั่งแล้วสั่งแล้วไม่ได้ดั่งใจแล้วอีนี้ก็จะโดนบ่นใช่ไหมอ่าก็เป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะนั้นก็อาจจะมีบอสเข้ามาจู้จี้จุกจิกตัวนี้ก็จู้จี้จุกจิกด้วยนะคะเพราะนั้นในช่วงนี้มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกวางตัวลำบากเราอาจจะรู้สึกว่า ผลงานไม่เป็นที่ถูกตาต้องใจอะไรอย่างเงี้ยสำหรับหัวหน้าอะไรประมาณนี้สำหรับท่านก็อาจจะมีปัญหานะคะปัญหาไม่ใช่ปัญหากับหัวหน้านะปัญหามันให้ความรู้สึกว่าเราอะเฟลนะคะเหมือนกับทำไม่ได้ตามเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะรวมไปถึงเรื่องของการเอ่อเรื่องของโปรโมชั่นคือการเรื่องตำแหน่งเรื่องเงินเดือนเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกแล้วเราเองต้องพยายาม อืมต้องพยายามต้องเข้มงวดกวดขันตัวเองให้มากขึ้นพยายามทำให้ได้ตามเป้านะคะอ่าเพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยถามว่ากดดันไหมมันก็ไม่เชิงกดดันนะคือเราอะเหมือนกับว่าเรารู้แหละว่าข้อผิดพลาดเราอยู่ตรงไหนเนี่ย เรารู้ว่าข้อผิดพลาดอยู่ตรงไหนแล้วเราจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขตรงไหนเหมือนกับว่าตัวเองรู้แหละอ่านะรู้ตัวเองอยู่ดีนั่นแหละนะรู้ค่อนข้างดีดีแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขตัวเองนะเพราะฉะนั้นก็ยังได้โอกาสอยู่ judgment หนึ่งโอกาสด้วยเพราะฉะนั้นคือผู้ใหญ่เขายังให้โอกาสคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพลาดตรงไหนก็ตามมันอาจจะค่อนข้างที่เยอะนะ สิบดาบนี่ว่าพลาดนี่พลาดหนัก ถ้าเสียหายก็เสียหายหลายแสนเมื่อถ้าก็ลงทุนไปอีนี่เงินศูนย์น่ะ อ่าก็จะลักษณะนั้นเพราะนั้นคือแต่ถามว่าผู้ใหญ่ก็ถือว่าเขาก็ยังใจดีอยู่จี้จู้จี้จุกจิกก็จริงแต่ใจดีนะคะเพราะฉะนั้นก็การที่เราได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องพยายามแก้ตัวให้ดีด้วยในช่วงนี้นะคะจะทำอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบนะก็จะลักษณะนั้นเพราะเรื่องเรื่องการงานเนี่ยไม่ได้แย่นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะถูกตำหนินิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลย <laughs> ไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นคือเขาก็ยังเขาก็ยังเอ็นดูใช่ครับนี่เดี๋ยวนะก็ยังเอ็นดูเราอยู่แล้วก็ก็อาจจะเห็นศักยภาพเห็นความสามารถเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ยังให้โอกาสเรานะคะใดๆก็ตามนะก็ต้องเราเองก็ต้องพยายามนะคะทำให้มันดีขึ้นด้วยจริงๆแปดไม้เท้าก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีในอนาคตนั่นแปลว่าอะไรก็ตามที่เราพยายามที่จะตั้งใจทำมีโอกาสที่ที่จะสำเร็จ นะคะเสร็จสำเร็จก็อย่างที่บอกไงเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ว่าตัวเองพลาดตรงไหนตัวเองผิดตรงไหนแล้วเรา พร้อมที่จะแก้ไขนะคะ โอ้ยโอกาสที่แบบเจริญเติบโตมันค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วแหละนะคะอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของเอ่อสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหางานใหม่นี้ไพ่นี้เป็นไพ่ที่โชคดีเรื่องของข่าวนะคะอันนี้หมายถึงการออกลาออกก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบางท่านอาจจะรู้สึกว่ากดดันตึงเครียดกับชีวิตมากนะคะก็อาจจะออกก็ได้นะตรงนี้นะคะออกแล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่เข้ามาด้วยนะคะจริงๆแล้วคือ จริงๆนะยังไม่ได้หมายก็ต้องออกแหละแต่ว่าต้องได้งานใหม่ก่อนแล้วค่อยออก <laughs> นะก็จะแบบนั้นก็ทนไปก่อนนะมันจะบุญอะไรก็ช่างอะไรประมาณนั้นถ้าได้งานใหม่มาเลยกูไปแน่อะไรประมาณนั้น <laughs> นะอ่าแต่ถามว่ามีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้นะคะในช่วงนี้นะคะสำหรับท่านก็ถือว่าได้เป็นข่าวดีเนาะมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะอ่าทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าเรื่องความรักความรู้สึกในช่วงนี้เนาะก็ The Emperor เข้ามา The Judgment เข้ามาก็ช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นโสดอยู่นั่นแปลว่าพ่อแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะคุมประพฤติใช้คำว่าคุมประพฤติดีกว่านะคะจะกระดุกกระดิกกระเดี่ยวอะไรไปไหนก็ไม่ค่อยได้แปลว่าอะไรแปลว่าคุณชอบรักใครชอบใครนี่คือ พ่อแม่ต้องสกรีนก่อนนะคะจะคุยกันก็ต้องอยู่ในสายตาอะไรประมาณนั้นนะคะก็พ่อแม่ค่อนข้างที่จะหวงพอสมควรนะ หรืออาจจะหมายถึงเป็นคนที่มีอิทธิพลเข้ามาในชีวิตเราก็ได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันยังหมายถึงสำหรับบางท่านก็คือมีคนรัก ที่อายุ ค่อนข้างที่จะต่างกันนะคะแต่อาจจะไม่มากนะแต่ต่างกันพอสมควรอยู่ห้าปีสิบปีอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับบางท่านนะคะมีโอกาสนะคะที่จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเขาเรียกอะไรคนรักที่อายุเยอะเนี่ยถ้าเราแล้วเราคิดว่าเขาไม่มีอะไรใช่ไหมคุณคิดผิดอ่ะบอกไว้เลยนะคะคนอายุเยอะๆนี่แหละแบบ เสน่ห์แรงนะจะบอกให้โดยเฉพาะคนที่แบบมีเงินทองทรัพย์สินเนี่ยพร้อมเปย์อ่ะเข้าใจป่ะพร้อมเพย์อ่ะ เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับใครที่มีแฟนอายุเยอะๆนะ <laughs> เออมีแฟนอายุเยอะก็ไม่ได้ว่าจะรอดนะจ๊ะนะคะก็เขาอาจจะมีเล็กมีน้อยอย่างเงี้ยมีโอกาสนะคะค่อนข้างที่จะแบบโดยเฉพาะเนื่องจากว่า คือมันแตกต่างกันอย่างผู้หญิงกับผู้ชายผู้หญิงพออายุเยอะเรื่องเรื่องความต้องการหรือความสัมพันธ์ทางเพศมันจะลดลงใช่ไหมแต่ผู้ชายมันมีได้ตลอดไงเพราะนั้นก็มีโอกาสที่เขาอาจจะมีไปมีคนอื่นนะเจาะแจ๊ะคนอื่นโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยๆเนี่ยเนี่ยเพราะว่าระวังว่าเด็กน้อยเนี่ยนะคะเป็นเป้าหมายนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้เรามาระวังตรงจุดนี้ไว้ให้ดีๆนะคะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะจ๊ะ อ่า นะคะเพราะฉะนั้นก็บางคนบอกแหมให้อิสระกับชีวิตก็คงไม่อะไรหรอกเนี่ยอันนี้แหละเห็นไหมเดี๋ยวนี้มีข่าวเยอะอะใช่ไหมเออใคร่เด็กเขาจะใคร่เด็กคือคนที่รักเด็ก นะคะแล้วก็ลวนลามเด็กน้อยอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นคือคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะให้ระมัดระวังนอกจากนี้หมายถึงต้องระมัดระวังลูกหลานตัวเองด้วยนะคะ อืมนะคะบางทีไปฝากไว้กับคนนู้นคนนี้ก็ใช่ว่าจะไว้ใจได้เห็นไหมไว้ใจไม่ได้นะพวกนี้นะอืมอย่าคิดว่าแบบ เขาจะดูแลลูกหลานเราเหมือนกับเสมือนว่าเป็นหนึ่งลูกหลานของเขาอ่ะคุณเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าเขาจะดูแลดีใช่ไหมอย่าคิดเองเออเองและสรุปเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือลูกหลานของใครคนใครก็รักเพราะฉะนั้นต้องดูแลเองนะคะอย่าไปโยนภาระให้ชาวบ้านเขานะคะเพราะฉะนั้นในจุดเนี้ยให้คิดใหม่ทำใหม่ซะนะจ๊ะมันเป็นความรับผิดชอบของคุณนะคะอย่าไปฝาก ก็เลยฝากแมวไว้กับปลาย่างอ่ะเอ้ยฝากปลาย่างไว้กับแมว ฝากแมวไปฝากปลาย่างไว้กับแมว นะอย่าไปไว้อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะในช่วงนี้นะคะ คนโสด อ่ะคนโสดในช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่า The Emperor เข้ามาเนี่ยมันหมายถึงว่าเจาะแจ๊ะในที่ทำงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะใครที่อายุเยอะมาเนี่ยเจาะแจ๊ะเราเนี่ยให้ระวังไว้ก่อนเตือนเตือนตัวเองเอาไว้นะคะบางทีมันอาจจะมีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องบางครั้งมันอาจจะมาในรูปของงานไงใช่ไหมเอออีพวกเนี้ยนะคะแล้วก็ชอบมาเจาะแจ๊ะเด็กน้อยในที่ทำงานแล้วบางทีคือบางทีก็ต้องก็เข้าใจนะว่า มันเป็นหัวหน้าอะไรไงใช่ไหมมันเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราจะไปอะไรมันมากก็ไม่ได้แต่เราก็ไม่อยากจะยอมมันเพราะฉะนั้นท้ายสุดแล้วคือเป็นแพ็คคู่แพ็คสองแพ็คสามอ่ะอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะสิ่งที่สำคัญคือจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของงานคือจริงๆแล้วตอนนี้ไอ้คำว่าอิทธิพลมันมีมาหลากหลายบางทีมาถึงข้าราชการก็ได้นะตำรวจได้หมดนะคะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกฎใครที่ทำงานทางด้านเกี่ยวข้องกับกฎหมายอะนะคะหมดเลยในช่วงนี้เท่านั้นคือถ้าเมื่อไหร่ก็ที่คุณอยู่คนเดียวนี่อันตราย จำเอาไว้นะคะอย่าอยู่คนเดียวนะคะอย่าอยู่คนเดียวอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวถ้าไปไหนมาไหนคนเดียวต้องไปในที่โล่งแจ้งอะที่ที่แบบว่าไม่มีใครมาแอทแทกเราได้ง่ายๆนะคะต้องนั้นระมัดระวังตัวเอาไว้นะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนในช่วงนี้นะคะ นะอาจจะถามว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เอ้ามันจะมีแต่คนร้ายๆเลยเหรอไม่มีคนดีบ้างไง <laughs> คนดีในชีวิตมีไหมมันก็มีอยู่นะเพียงแต่ว่าในเรื่องของความรักบางทีเนี่ยคุณได้หกถ้วยเพราะนั้นคือความรักเก่าๆอ่ะคนรักเก่าหรือคนที่เราเคยรักมาก่อนคนที่เคยมีความผูกพันมาก่อนเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราคิดถึงนะคะคือเหมือนกับคุณก็ยังวนเวียนคิดถึงคนเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดเนี่ยคือจะคิดถึงคนรักเก่าหรือคนที่ตัวเองเคยชอบนะอาจจะไม่ได้เป็นแฟนกันได้อาจจะเป็นแฟนหรือไม่ใช่แฟนก็ได้นะคะแต่ว่าเราคิดถึงเขาอะนะคะแล้วก็ ยังคงคิดถึงคนนี้อยู่นั่นแปลว่าแปลว่าคนโสดนี่จะยังไม่เปิดใจให้ใครนะคะตราบใดที่คุณยังมีคนนี้อยู่ในใจนะก็ไม่เปิด อืมนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่า อยากมีไหมล่ะแลดูไม่อยากมีด้วยนะ <laughs> ไม่อยากมีด้วยนะเออนะเพราะฉะนั้นก็ถามว่าเออมีคนมีคนชอบมีนะคะคุณเป็นคนที่มีคนชอบมาก่อน นะคะมีทั้งคนเก่าคือคนเขาเรียกคนชอบเยอะด้วยนะอันนี้การนี้คนละคนละใบนะคนละคนกันด้วยนะแปลว่าคนที่เขารักคุณคุณไม่ได้รักเขาแต่คนที่คุณรักเขาเขาก็ไม่ได้รักคุณ อ่าเพราะนั้นเป็นความสัมพันธ์แบบ มันก็เลยเป็นความรักแบบ เศร้าๆอ่ะนะตัวนี้เป็นไพ่ที่ในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีนะคะเศร้าๆอยู่กับตัวคนเดียวอ่ะจนเขาเรียก จมอยู่กับความรัก ในอดีตไปจนลักษณะนั้นมากกว่าหรือยังไม่ยังคงรู้สึกผิดหวังกับความสัมพันธ์อยู่อะไรเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คือแบบโอเคแหละคือเราก็อาจจะถ้าโสดนี่คือไม่เปิดใจให้ใครแน่ๆนะคะแต่ถามว่ามีคนมาชอบไหมมีมีคือเก่า เออนะจริงๆต้องเข้าใจราศีมีนเป็นราศีที่มีเสน่ห์นะ <laughs> มีคนชอบเยอะนะเนี่ยคนชอบเยอะนะคะคนเก่าก็จริงๆเขาก็มีใจนะแต่ว่ามันก็อาจจะมีประเด็นอื่นอย่างบอกเรื่องเรื่องความสัมพันธ์อาจมากๆเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้เขาอาจจะเป็นคนที่แต่งงานอยู่แล้วก็ได้นะคะนั่นคือสาเหตุที่คุณต้องเตือนใจตัวเองไว้นะเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วไงนั่นคือสาเหตุที่ว่าเราไม่สามารถที่แบบ continue ความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้เพราะฉะนั้นนี่ให้ระวังเรื่องรักซ้อนการคบชู้สู่ชายอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนะคะคือตัวเราอ่ะไม่ไม่ไม่ยุ่งอยู่แล้วแหละแต่ว่าอย่างที่บอกไงคะว่าพอเราไม่ยุ่งแต่เรายังมีใจไงพอคุณยังมีใจคุณก็ไม่เปิดใจให้ใครอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีไฟมีอะไรใหม่ๆอ่ะนะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือก็ลืมไปเถอะนะคืออะไรที่มันผ่านมาแล้วมันผ่านไปแล้วอ่ะคุณมันจะไม่กลับมาอีก มันเหลือแค่ความทรงจำเท่านั้นเอง นะถ้าเกิดว่าเราสามารถผ่านไปได้โอกาสที่คุณจะได้เจอพบรักใหม่ที่เขารักคุณจริงๆอ่ะคุณจะได้เจอกันในอนาคตตัวนี้มันไพ่ที่ดีไพ่แปดไม้เท้าไพ่ที่ดีในเรื่องเรื่องทุกอย่างมันแปลว่าข่าวดีสิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามาหาคุณมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะคว้าหรือไม่คว้า นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักเช่นเดียวกันนะคะถ้าคุณยังโสดอยู่นะโอกาสที่จะเจอคนรักใหม่สูงมาก เอาบอกเลยนะสูงมากๆนะคะ ใครที่มีแฟนอยู่แล้วให้ระมัดระวังมือที่สามนะคะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะใครที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ยให้ระมัดระวังไว้นะสามีนะคะอาจจะนอกใจนะคะมีเด็กน้อยเด็กเลี้ยงเด็กแอบเงี้ยอันนี้ระมัดระวังนะคะสิ่งที่สำคัญคือลูกหลานนะคะให้ดูแลลูกหลานตัวเองนะจ๊ะอย่าไปไว้ใจคนอื่นนะคะลูกเราหลานเราเราต้องเลี้ยงเองดูแลเองดีที่สุดนะคะนะอ่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ